โดยอุดมการณ์ของพรรคอยากเน้นเรื่องความสำคัญของปากท้อง อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มถ้าขาดเหล่านี้ไปเนี่ยมันมันเป็นยังไงล่ะครับ
ครับมันบ่ไหวหรอกครับถ้าขาดมันไหวมันบ่ไหวต้องอยู่ด้วยกัน
มันไม่ไหวนะครับ แต่ก่อนนั้นเกิดก่อนจะเกิดเป็นเป็นประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรแต่เราโชคดีที่สุด ประชาชนชาวไทยโชคดีที่สุดในโลก ผมขอกล่าวว่าในโลกเลยก็ว่าได้ ประเทศไทยนี่มีความเป็นมา มีการปกครองมีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยใช่ไหมครับเมื่อสมัยก่อนก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมมาตั้งแต่นู้นมีการค้าขายใครใครใครค้า
ครับผม
ใครใช่คล้ายใคร
ช้างค้า ใครใครค้าวัวค้าผู้ใดอยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เลี้ยงใครอยากปลูกข้าวปลูกพืชก็เลี้ยง
ควาย
เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในครอบครัว อยู่มาอยู่มาเจริญขึ้นการปกครองเจริญขึ้น แต่สิ่งที่ไม่ขาดหายไป ในประเทศของเราก็คือพระมหากษัตริย์ เราอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารอยู่ในบาลใต้ร่มพระบารมี จึงมีความอุดมสมบูรณ์ ใบหน้าอิ่มเอิบ
ครับ